สวัสดีครับ วันนี้ huanny cucina นะครับ The Amazing Thailand Street Food ไม่อร่อยไม่ต้องแดก เกิดอาการคันปากอยากเล่า ว่าทำไมผมชอบโพสต์อาหาร ชอบแชร์สูตรอาหาร เหตุผลมันก็ง่ายๆนี่เอง ก็คือผมทำงานโรงแรมมาประมาณ ห้า โรงแรมนะครับ เอ่อ ห้าที่ แล้วก็ทำอาหารอิตาเลียนมา เจ็ดแปด ที่นะครับ มันก็เลย แล้วก็ผมก็ไปเรียนทำอาหาร เสริมความรู้เข้าไปอีก น่าจะเป็น สิบ ปีอะครับ เรียนเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนั้นยังไม่มีโลกโซเชียล ที่จะทำให้เราโชว์ได้ แล้วสูตรอาหารมันเยอะมาก ที่แรกผมว่าจะเอาไปทิ้ง แต่ว่ามันเสียดาย ก็เลยต้องเอามาโชว์ เอามาโพสต์ แล้วก็เปรียบเทียบอาหารยุคเก่ากับอาหารยุคใหม่ มา adapt กันให้มันเข้ากันให้มันอร่อย ผมอยากจะทำให้สตรีทฟู้ดของไทยเนี่ย มันไปไกลกว่าที่ที่ควรจะเป็น จริงๆมันดังของมันอยู่แล้ว มันดังของเขาอยู่แล้ว ดังไปทั่วโลกอาหารไทยนี่ใครพูดถึงก็อร่อยอยู่แล้ว แต่อยากให้คนไทยพวกเราทำอาหารอร่อยๆ และได้สูตรที่ดี ได้มาตรฐานที่ดีนะครับ ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก แล้วเราจะทำได้ดีครับ Good job.